นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ จัมมสาฏกชาดก ชาดกว่าด้วยนักบวชไหว้แพะ ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภปริพาชกชื่อจัมมสาฏกะ จึงทรงตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ กาลครั้งนั้นมีปริพาชกผู้หนึ่งบำเพ็ญตบะด้วยการเปลือยกายมีเพียงผิวหนังเท่านั้นเป็นเครื่องนุ่งห่ม
โอ้เย็นหนอ เย็นวาบวาบ
วันหนึ่ง ปริพาชกได้ออกจากอารามที่อยู่ของตน มุ่งหน้าไปยังพระนครสาวัตถีเพื่อเที่ยวขออาหารเลี้ยงชีพไปตามบ้านต่างๆ
ถวายอาหารให้นักบวชชาตินี้ ชาติหน้าจะได้มีกินไปทั้งชาตินะ
วันนี้พวกเราไม่มีให้ท่านหรอก เชิญท่านไปที่อื่นเถิด
ถวายอาหารให้นักบวชชาตินี้ ชาติหน้าจะได้มีกินไปทั้งชาติ
พวกเราถวายอาหารแก่นักบวชอื่นจนหมดแล้ว ท่านค่อยมาใหม่พรุ่งนี้เถิด
เฮ้ย วันนี้ยังไม่มีใครถวายอาหารให้ข้าเลย ข้าน่ะแสบท้องไปหมดแล้วอุ้ย
วันนั้นปริพาชกออกเดินขออาหารตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายก็ยังไม่ได้อาหารเลยแม้แต่น้อย นักบวชผู้ไม่นุ่งผ้าต้องเดินขออาหารไปไกลกว่าเคยจนกระทั่งมาถึงสนามชนแพะของหมู่บ้านก็พบชาวบ้านกำลังพนันขันต่อกันอยู่
จัดไปอย่าให้เสีย เอาเอาเอาขวิดเข้าไป เอาเอาเอา
สู้สู้สู้อย่าไปยอมลูกพ่อ ถ้าวันนี้ไม่ชนะละข้อ พ่อคงต้องเอาเจ้ามาทำแกงแพะซะแล้ว
แม่ พวกมนุษย์นี่เอาแต่ได้ ไม่คิดว่าพวกข้าจะเจ็บตัวกันบ้างหรือยังไงเฮ้ยมันน่าโมโหนัก
ฝ่ายปริพาชกเมื่อมาถึงบริเวณที่ชาวบ้านจัดให้มีการชนแพะก็เดินเข้าไปขออาหารที่นั่นแต่ชาวบ้านที่กำลังจดจ่ออยู่กับการชนแพะนั้นก็ไม่ได้ให้ความสนใจหรือให้อาหารเลยแม้แต่น้อย
ถวายอาหารให้นักบวชชาตินี้ชาติหน้าจะได้มีกินไปทั้งชาตินะจ๊ะ
เฮ้ยเกะกะจริงๆเลยช่วยหลีกไปหน่อยเถอะข้ากำลังดูแพะอยู่
เอา นั่นขยับไปทางโน้นหน่อยสิ <laughs> เสียอารมณ์จริงๆ
ชาวบ้านพวกนี้ไม่เห็นนักบวชอย่างเราอยู่ในสายตาเลยสักนิด
ในขณะที่ปริพาชกกำลังขออาหารอยู่นั้นแพะตัวหนึ่งได้หลุดออกมาจากคอก มันกำลังอยู่ในอารมณ์หงุดหงิด เมื่อเห็นปริพาชกที่ไม่นุ่งห่มเสื้อผ้าดูแปลกตากว่าใครๆมันก็ย่อตัวลงมุ่งจะขวิดชีเปลือยที่อยู่เบื้องหน้า
เจ้าชีเปลือยนี่ใครกันไม่ใส่เสื้อผ้าเหมือนชาวบ้านนี่เห็นแล้วหงุดหงิดหงุดหงิดคุยซะดีไหมเนี่ย
ธรรมดาแพะนั้นเป็นสัตว์ที่มีนิสัยดุร้าย ฝ่ายปริพาชกเมื่อเห็นกิริยาของแพะที่ย่อตัวลงกลับคิดว่าแพะตัวนั้นเป็นสัตว์ฉลาดย่อตัวคำนับตนด้วยเพราะรู้จักคุณธรรมความดีของตนโดยหารู้ไม่ว่าภัยกำลังมาถึงตัว
ดูสิแพะนี้มันฉลาดกว่าชาวบ้านแถวนี้อีกรู้ว่าอะไรควรเคารพบูชา
เพียงแค่ไม่กี่อึดใจแพะนั้นก็วิ่งตรงรี่เข้ามายังผู้ไม่นุ่งผ้าที่ยืนตรงหน้าอย่างรวดเร็ว ฝ่ายปริพาชกซึ่งไม่รู้ตัวว่ากำลังมีภัยจึงไม่ยอมหลบแพะตัวนั้นกลับยืนนิ่งอยู่จนถูกแพะขวิดเข้าที่ขาอ่อน
เฮ้ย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 นั่นวิ่งมาทำไมเนี่ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเหลือเกินเจ้าแพะบ้าดูสิขาหักหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าอยู่ดีๆไปยืนให้แพะมันขวิดทำไมล่ะ
เรื่องที่ปริพาชกยกย่องแพะว่าเป็นสัตว์แสนรู้จนต้องเจ็บตัวนั้นเป็นที่รับรู้กันไปทั่วในหมู่ภิกษุสงฆ์ วันต่อมาภิกษุทั้งหลายได้หยิบยกเรื่องนี้มาสนทนากันในธรรมสภา
ได้ยินว่าปริพาชกยกย่องแพะว่าเป็นสัตว์แสนรู้จนถูกแพะนั่นขวิดเอานะ
ในขณะที่ภิกษุทั้งหลายจับกลุ่มสนทนากันอยู่นั้นสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จผ่านมาเมื่อทรงซักถามและทราบเรื่องทั้งหมดแล้วจึงทรงตรัสกับภิกษุเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่ในบัดนี้เท่านั้นที่ปริพาชกทำเรื่องอย่างนี้ แม้ในกาลก่อนเขาก็ได้เคยทำเรื่องอย่างนี้และต้องพบกับความพินาศมาแล้ว พระศาสดาตรัสดังนั้นแล้วเมื่อภิกษุทั้งหลายทูลอาราธนาพระองค์จึงทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพ่อค้าทำการค้าขายเลี้ยงชีพ ในกาลนั้นมีปริพาชกเปลือยกายผู้หนึ่งเที่ยวขออาหารไปในนครพาราณสี
ถวายอาหารให้นักบวชชาตินี้ชาติหน้าจะได้มีกินไปทั้งชาติ
วันหนึ่งปริพาชกได้เดินขออาหารไปจนถึงสถานที่ที่มีการแข่งขันชนแพะ ชาวบ้านที่มาดูการชนแพะนั้นไม่มีผู้ใดให้ความสนใจปริพาชกเลย
จัดไปอย่าให้เสียเอาเอาเอาขวิดเข้าไปเอาเอาเอา
สู้สิสู้สิอย่าไปยอมขวิดกลับเลย
เมื่อไม่มีผู้ใดสนใจถวายอาหารปริพาชกจึงมาหยุดพักอยู่ข้างสนามแข่งชนแพะนั้นและได้เห็นแพะตัวหนึ่งกำลังมองมาที่ตน
ชาวบ้านพวกนี้ไม่ให้ความเคารพข้าซะเลยแย่จริงๆเอ๊ะเจ้าแพะนั่นมันทำอะไรของมันดูสิจ้องมาที่ข้าซะด้วย
ธรรมดาแพะนั้นเป็นสัตว์ที่ดุร้าย เมื่อมันเห็นปริพาชกอยู่ตรงหน้ามันจึงย่อตัวลงเพื่อเตรียมวิ่งเข้าขวิด ฝ่ายปริพาชกเมื่อเห็นแพะก้มตัวลงก็กลับคิดว่าแพะนั้นมีความฉลาดก้มตัวทำความเคารพตนเพราะเห็นว่าตนนั้นน่ายกย่องนับถือ
เบล เจ้าชีเปลือยนี่เห็นแล้วอุจจาตาจริงๆเดี๋ยวมันจัดให้สักหนึ่งดอกเลย
เฮ้อเจ้าแพะนี่มันฉลาดจริงๆก้มตัวทำความเคารพข้าซะด้วย
ด้วยความเข้าใจผิดปริพาชกจึงไม่ได้หลีกหนีแพะที่กำลังกระโจนเข้าขวิดและยังยืนประนมมือรับแพะอยู่ที่ตรงนั้น
คนแถวนี้ไม่มีวิชั่นเลยไม่รู้ว่าใครควรเคารพบูชาสู้แพะก็ไม่ได้ดูสิแพะยังฉลาดกว่าชาวบ้านพวกนี้ซะอีก
ขณะนั้นพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นพ่อค้านั่งอยู่ใกล้ๆนั้นได้เห็นท่าทางของแพะก็รู้ได้ทันทีว่าหากปริพาชกผู้นี้ไม่หลีกหนีไปเสียก็จะต้องเจ็บตัวเป็นแน่จึงร้องห้ามปริพาชกนั้น
นักบวชท่านอย่าได้ไว้ใจสัตว์สี่เท้านั่นมันกำลังจะพุ่งขวิดท่านแล้วรีบหลบไปเถอะ
เจ้าพูดอะไรแพะนี่มันแสดงความเคารพข้าต่างหาก
แพะที่ไหนมันจะฉลาดเพียงนั้นท่านเชื่อข้าเถิดรีบหลบไปซะ
พ่อค้าผู้เป็นบัณฑิตพูดยังไม่ทันขาดคำเจ้าแพะตัวนั้นก็พุ่งขวิดปริพาชกเข้าที่ขาอ่อนจนล้มลงได้รับความทุกขเวทนานอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ตรงนั้น
นี่จังหวะเผลอๆแบบนี้แหละต้องจัดหนัก นี่แน่
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเหลือเกินโอ๊ยกระดูกข้าหักแล้ว
ปริพาชกนั้นเมื่อถูกแพะขวิดจนขาหักได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงได้กล่าวสอนตัวเองว่าไม่ควรที่จะให้การยกย่องสรรเสริญคนไม่ดีเพราะจะต้องทำให้ได้รับความลำบากเหมือนที่ตนถูกแพะขวิดจนบาดเจ็บสาหัสในวันนี้
เฮ้ย ที่ข้าต้องเจ็บตัวแบบนี้ เพราะไปยกย่องว่าแพะที่เป็นสัตว์ดุร้ายว่าเป็นสัตว์ฉลาดแท้ๆอุ้ยไม่น่าเลย
ปริพาชกร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดอยู่อย่างนั้นและได้ถึงแก่ความตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงประชุมชาดกว่า ปริพาชกเปลือยกายคนนั้นได้มาเป็นปริพาชกที่ถูกแพะขวิดในบัดนี้ส่วนพ่อค้าผู้เป็นบัณฑิตในครั้งนั้นคือเราตถาคต